อ้วนเสี่ยงมะเร็ง 10 ชนิด JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่คนเราอ้วนนะคะ แล้วก็มันจะมีไขมันเยอะใช่ไหมคะ โดยเฉพาะบริเวณไขมันที่อยู่ช่องท้องแบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะไปขัดขวางการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วอ้วนเนี่ยเขาวัดจากอะไร มันก็คือวัดจากการที่ BMI อะค่ะเกิน 25 ซึ่งวิธีวัด BMI อะนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามี BMI ที่เกิน 25 ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ไปขัดขวางการทำงานต่างๆ แล้วมันก็จะเสี่ยงมะเร็ง 10 ชนิดด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือมะเร็งหลอดอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นมะเร็งตับ ตับอ่อน แล้วก็จะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับถุงน้ำดี แล้วก็จะมีในส่วนของมะเร็งลำไส้ใหญ่ อันนี้ก็เสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีมะเร็งไต แล้วก็เรื่องของต่อมลูกหมากด้วย ของผู้หญิงก็จะมีส่วนของมะเร็งรังไข่ มะเร็งผนังมดลูก แล้วก็จะเสี่ยงกับมะเร็งเต้านมด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราปล่อยให้ตัวเองอะค่ะมี BMI เกิน 25 เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีเลย และเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะว่าแล้ว BMI เนี่ยเขาคิดกันยังไงอะนะคะ ก็อยากให้กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้ในทุกช่องทางเลยนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ